วันนี้อยู่กับช่องครูอุ๊สายเปย์
ช่วงนี้จะเป็นช่วงอะไรคะ
ตามจีชีวิตลูกกูค่ะ
เสาร์อะไรคะ
เสาร์อาทิตย์ตามติดชีวิตลูกคร
อ่า
ู
วันนี้คุณแม่จะมาสัมภาษณ์ว่าวันอาทิตย์หนูทำอะไรบ้าง
เรียนภาษาจีนค่ะ
อ๋อเมื่อเช้าหนูเรียนภาษาจีนเหรอคะเรียนกับเหล่าซืออะไรคะ
เหล่าชื่อน้ำค่ะ
เหล่าซือน้ำอ๋อเรียนทุกวันอาทิตย์เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้วันนี้เหล่าซือน้ำสอนอะไรหนูบ้างหนูได้ความรู้ภาษาจีนอะไรบ้าง
สอนการทักทายค่ะ
อืมสอนการทักทาย
แล้วก็เหล่าชื่อก็พาเล่น XO แบบภาษา
อ๋อพาเล่น XO ด้วย
ก็คือกติกาเล่นก็คือ เหล่าชื่อก็จะแบ่งเป็นช่อง 4 ช่องแล้วก็
อืม
ใส่
สวัสดีค่ะ
คำใส่อะไรนะ
น้องพอใจรีวิวมารับชมค่ะ
ใส่ แล้วก็ใส่คำศัพท์ลงไปแล้วก็เป็นภาษาแล้วก็เป็นตัวเลขจีน
อื
แล้ว
ม
เหล่าชื่อก็จะหมุนวงล้อแล้วถ้ามันตกอยู่คำว่าอะไรถ้าใครเขียนอันนั้นไปแล้วก็กางกระบาดหนูบิงโกก่อนแล้วชี
ไหนคะอ๋อ อ๋อโอเคไหนลองเล่าภาษาจีนให้ท่านผู้ชมฟังสิคะวันนี้
นะคะแป๊บนึงค่ะ
เรียนอะไรบ้าง
แป๊บนึงนะคะ
โอเคค่ะ
จุดใหม่แล้วจ้า
อ๋อมาแล้วนั่งดีๆค่ะ
เจ้า
อ๋อ
เจ้าแปลว่าสวัสดีตอนเช้า
อ๋อ
เจ้าฉา แปลว่าตอนเช้า เสี่ยคือเสี่ยคือแปลว่าเลิกเรียน สร้างคือแปลว่า เข้าเรียน แล้วก็ เหล่าชื่อก็ ทบทวนคำศัพท์
อืมวันนี้หนูได้คำศัพท์อะไรบ้างคะ
มีคำว่าลา ฮอฮู มี ลุยลี่ อยู่ ยี หู หู
อืม
แล้วก็ หูชื่อ แปลว่าพยาบาล ช่วยเต่าหกล้ม
อืม
ที่จูฉือ เตะบอล
อืม
หมดแล้วค่ะ
อ๋อ เรียน แล้วมีคำศัพท์อะไรอีกคะแม่เห็นมีคุณครูเหล่าซือมีเอกสารให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้สีสันสวยงามมากเลยค่ะ
เป็น
เป็นอะไรคะ
บทที่3แล้วเหล่าชื่อก็ให้
อ๋อ อ๋ออันนี้คืออะไรคะนี่
อันนี้เหล่าชื่อให้ทำกลางกระบาดค่ะเหล่าชื่อจะบอกแล้วก็กลาง
อ๋อ
แล้วก็ให้เรากลางกระบาด
อ๋อว่าเราซื้อออกเสียงเป็นคำศัพท์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูจำอะไรได้บ้างคะคำศัพท์ในนี้
ในนี้ก็จะมีอยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ
อ๋อนั่นแหละอันนี้ที่เราซื้อสอนไปมีอะไรบ้างคะ
มี อีเออซาน
อ่า
<laughs>
<laughs>
ซาน แล้วก็ ช่วยเต่า
อืม
หนีหาว ทีจูชิว
อืม
ทีจูชิว
คืออะไรคะ
ฮะ อะไรนะคะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ทีจูชิวแปลว่าเตะฟุตบอล
<laughs> อ่า สนุกไหมคะ
ช่วยเต่าแปลว่าหกล้ม
อืมสนุกไหมคะ
นี่ค่ะแปลว่าสวัสดีสนุกมากเลยค่ะเอกออกด้วย
อ๋อ
ต่อไปเราชื่อบอกว่าจะพาเล่นแต่ว่ามี16ช่อง
อืม วันนี้หนูชอบคำศัพท์อะไรที่สุดภาษาจีน
ชอบคำว่า
ชอบคำว่าอะไรคะ
ช่วยเต่า
เฉยเต่าแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าหกล้มค่ะ
อ๋อหนูหกล้มบ่อยไหมคะ
บ่อยมากเลยค่ะยังมีรถล้มด้วยนะคะ
<laughs> อ่า
บายบายยัง
อืม รถอะไรล้มคะ
รถลมมาใจค่ะ
อืม อ่าโอเคเดี๋ยวเมื่อวันเสาร์หนูช่วยหม่ามีทำอะไรคะทำสื่อการสอนใช่ไหมคะ
ทำสื่อการสอนภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อไหนดูสิคะมีอะไรบ้างคะ อ่ะเดี๋ยวเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อืม
จะใส่ถุงมาเลยนะ
อืมเปลี่ยนมาข้างนี้นะคะนี่ค่ะโอ้นี่นะคะสื่อ มีอะไรบ้างคะ โอ้อันนี้คือ
มี เป็น
แผ่นเพื่อแยกประเภทของอะไรบ้างใช่ไหมคะมันก็จะจับไหนเล่นยังไงคะ
ของ ก็คือเราก็จะแยกนี้
อ่าลอง ลองดูค่ะลองดู อืม
อันนี้ drink food
อืม
อันนี้ขนมหวาน
อืม
ผลไม้และ
อืม
vegetable
vegetable
แล้วก็รสชาติ
อ่า taste นะคะแล้วเล่นยังไงคะ
อันนี้เป็นรสชาติใช่ไหมคะแล้วก็ใส่
อืมนี่ใช่ไหมคะ
นี้ ขม เผ็ด
อ่า อ๋ออันนี้คือ
Watermelon
watermelon มีอะไรหนูออกเสียงด้วยค่ะ
dragon fruit
อืม
mango
อืม
avocado
โอ้อ๋อแยกประเภทแบบนี้
cherry Strawberry อันนี้ล่ะ
อืม
นี่
อันนี้คืออะไรคะเป็นผักไหมคะ
เป็นผักค่ะ
อ่า
ก็ใส่ลงไปใหญ่ๆแล้วก็ผักกาดนะคะ
garlic นะคะคือกระเทียม อ
มะนาวเลมอน
ื ม
chili อะไรนะอะไรนะ
อืม
อะไรนะ
อันอะไรคะ
อันอันอน อะไรนะ
<laughs> คืออะไรอะ
อันอะไรอ่ะ
onion นะ
onion แครอท คุกกี้
<laughs>
เป็นคุกกี้เป็นขนมหวาน อันนี้คืออะไรอ่ะ
อืม
คาสตาร์ด
คัสตาร์ดเป็นอะไรคะ
เป็น มันจะเป็นพุดดิ้ง
ขนมหวานอ๋อ
เป็นพุดดิ้งเป็นเค้ก
อ๋อ หนูแยก
แพนเค้ก
ไหมคะสนุกไหมคะอันนี้
บิงซู
อืม
โดนัท เอ้า โอ้ เค้กตรงนี้มันตกอะ
อ๋อมันตกนี่นะคะ
หนูก็ว่าอยู่ทำไมน้อยจัง
นี่น้องออมก็ชอบเล่นนะคะฝึกให้เด็กๆเล่นนะคะ
Green tea
อ่า
green
ชาเขียวรู้สึกหิวชาเขียวแล้ว
apple juice เดี๋ยวพาไปซื้อ
<laughs>
อะไรเนี่ย
ซอฟอะไรลูก
soft drink
อ่า
จุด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 ใช่ค่ะ
รสชาติใช่ไหมคะ อ
เค็ม
ื
ไข่เค็ม
ม
แล้วก็หวานนะคะจบแล้วรสืชาติ
อ มอันนี้ก็จะจบแล้วนะคะฝึกให้เด็กแยกประเภทได้คำศัพท์นะคะเด็กเล็กก็เขาก็จะชอบอะไรคะ
ต่อไป อันนี้ lemon
หนูชอบแบบที่มันมีอะไรคะ
ค่ะ
มีรูปภาพสีสันสวยงามใช่ไหมคะ
Sandwich
อ่า
fried egg steak water bacon cereal soda bread จบแล้วค่ะเสร็จแล้ว
เอา บ๊ายบายท่านผู้ชมค่ะ
บ๊ายบาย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 
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาปิดแล้วว่าทำไมมีไม่ปิดอ่ะอ๋อ
ตรงนี้นะคะ
กระตึกกระตึกใจใจใจ